ทุกท่านครับปัญหาทั่วประเทศมันเยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าต้องการเคลื่อนเป็นหลายสิบล้านขึ้นมาเรื่องนึงนะผมฝากเลยคือต้องแก้รัฐธรรมนูญผมบอกเลยครับไอ้ปัญหาจุกจิกที่มันมาจากกฎหมายประกอบทั้งหมดเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้แก้พิมพ์เขียวสิทธิที่ดินทำกินใช่ไหมฮะเรื่องมลภาวะเรื่องความรับผิดชอบต่อรัฐเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยมันไม่โดนยัดอยู่ในรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับทุกคนปัญหาทั้งห้องเนี่ยครับคือไม่ได้บอกอะไรอะไรก็โยงไปรัฐธรรมนูญนะแต่ถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็ฝากว่ามันคงต้องเป็นวาระที่เราเคลื่อนพร้อมๆกันทีนี้มันต้องร่วมฝันกันอย่างนี้แหละครับคือถ้าประเทศมันจะดียังไงมันต้องไปแก้กติกาใช่ไหมครับกระจายอำนาจก็ต้องแก้ในรัฐธรรมนูญนะผู้บริหารมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดก็ต้องมาจากรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ยนะครับเนาะอันนี้ผมแค่อยากฝากพี่เหมือนกันว่าตอนนี้ถามว่าอะไรจะเคลื่อนทั้งประเทศเนี่ยคือแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นภาคประชาชนจริงๆนะครับแล้วไอ้เวทีอย่างเงี้ยมันต้องจัดทั้งประเทศเลยออนไลน์ออฟไลน์คุยกันในโรงเรียนคุยกันในโรงพยาบาลคุยกันในวัดคุยกันในทุกที่เลยนะครับว่าเราจะมีฉันทามติหรือออกแบบประเทศไทยร่วมกันยังไงเนาะอันนี้คุณเอกฝากนิดนึงได้ไหมแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ เมื่อกี้ผมนั่งฟังนะครับจริงๆก็มีเรื่องอยากจะพูดพอสมควรเหมือนกัน ผมเรียนว่า เรื่องที่ดิน เรื่องจัดการน้ำ ไม่ใช่เรื่องท้องถิ่นนะครับ นายกอบจ. นายกเทศนายกอบต.จัดการที่ดินไม่ได้ จัดการแม่น้ำไม่ได้ นะครับ สองอย่างนี้ ตัวที่ดินที่เมื่อกี้บางท่านพูดว่าป่าทับที่ดินทำกินเนี่ยนะครับ นู่นฮะพรบอุทยาน นะครับพรบอุทยานซึ่งเพิ่งแก้ไขไปแล้วถ้าใครอยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่าทับที่ดินจะรู้ว่าตอนนี้กรมอุทยานจะต้องเข้ามาตรวจสอบแล้วก็วัดที่ดินกันใหม่ซึ่งเข้าใจว่า deadline หรือว่าไอ้เส้นตายเนี่ยมันน่าจะจบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือไงฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนสิทธิชุมชนคือคนที่เคยอยู่มาเป็น ชั่วอายุคนคนที่อยู่มาเป็นหลายร้อยปีเปลี่ยนให้เป็นผู้เช่านะครับซึ่งถ้าใครตามเรื่องนี้มาตลอดเนี่ยหลายปีที่ผ่านมามันแย่กว่านั้นมากอีกนะครับคือพอรัฐบาลคสช.ขึ้นมาสิ่งที่เขาทำก็คือ ไปจัดการชาวบ้านที่เป็น ที่มีข้อพิพาทนะครับอยู่กับรัฐก็คือชาวบ้านอยู่ในพื้นที่มาหลายร้อยปีแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขตป่ามันไปประกาศทับนะครับก็เลยตกแล้วก็เลยจะอ้างอิงเรื่องนี้แล้วไล่ชาวบ้านออกจากพื้นที่ดินทำกินของเขาทั้งที่เขาอยู่มาก่อนเขตป่าจะเขียนทับเขาไว้ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นการเรียกร้องสิทธิชุมชนซึ่งขณะที่ข้อพิพาทยังมีอยู่รัฐบาลคสช.ก็ไปไล่เขาออกมาจากที่นะครับไปไล่ฟ้องเขา แล้วฟ้องเรื่องที่บุกรุกป่ายังไม่พอนะครับพักหลังเนี่ย ไปฟ้องเรื่องหลายท่านเคยได้ยินไหมครับคดีโลกร้อน เคยได้ยินไหมครับลอง Google ดูก็ได้นะครับก็คือไปบุกรุกที่ป่าแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือนอกจากฟ้องเรื่องบุกรุกที่ป่าไปฟ้องว่าตัดไม้ทำลายป่าทำให้โลกร้อนอีก คดีโลกร้อนนี่ไม่ใช่ถูกๆนะครับเวลารัฐฟ้องประชาชนว่าไปบุกรุกป่าแล้วทำให้โลกร้อนขึ้นเนี่ย คนละหลายล้านนะครับ ฟ้องชาวบ้านคนหนึ่งเป็นล้านชาวบ้านเนี่ย ตกอกตกใจอกสั่นขวัญหายนอนไม่หลับกันเพราะเงินล้านเนี่ยมันไม่รู้จะหาจากไหนไปจ่ายนะมันมีเรื่องอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าเรื่องอย่างนี้นี่ไม่ใช่เรื่องท้องถิ่นละมันเป็นเรื่องกฎหมายมันเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วว่ารัฐธรรมนูญคุ้มครองสิทธิ์ของชุมชนหรือเปล่าถึงแม้ว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่อยู่มาหลายชั่วคนอยู่มาก่อนพื้นที่ป่า นะครับ ที่มาขีดเขียนไว้ที่หลัง นะฮะดังนั้นทรัพยากรตรงนี้จะจัดการยังไงมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของท้องถิ่นแม่น้ำก็เหมือนกันนะครับแม่น้ำเนี่ย ที่ดินเนี่ยตามพรบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ ที่ดินแห่งชาตินะครับซึ่งย่อยออกมาก็เป็นคณะกรรมการที่ดินจังหวัดซึ่งองค์กรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการนั่งอยู่เป็นกรรมการไม่มีตัวแทนของประชาชนเข้าไปอยู่นะครับ คณะกรรมการที่ดินแห่งชาตินะครับนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานคณะกรรมการนะครับเช่นเดียวกันกับน้ำเนี่ยตั้งแต่ฝนตกลงมาลงเป็นน้ำบนดินน้ำใต้ดิน นะครับเขาถือว่าเป็นของรัฐหมดตามพรบน้ำฉบับใหม่แล้วพรบน้ำฉบับใหม่เนี่ยก็เหมือนกันมีคณะกรรมการน้ำแห่งชาติมีคณะกรรมการลุ่มน้ำนะครับซึ่งจัดการทั้งลุ่มน้ำซึ่งคณะกรรมการลุ่มน้ำอะไรพวกนี้ก็มีแต่นักวิชาการจากกรมการเกษตรนักวิชาการจากกรมชลประทานกรมเจ้าท่าอะไรเป็นมีแต่ข้าราชการอยู่ในคณะกรรมการน้ำนะครับคณะกรรมการลุ่มน้ำนะฮะซึ่งตัวแทนของประชาชนจริงๆที่เข้าไปอยู่ในคณะกรรมการพวกนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วก็ คณะกรรมการลุ่มน้ำก็นี้ก็ไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคณะกรรมการลุ่มน้ำนี้มีอำนาจแต่เพียงทำแผนเสนอคณะกรรมการน้ำแห่งชาติคณะกรรมการน้ำแห่งชาติก็มีพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการน้ำแห่งชาติพูดง่ายๆก็คือน้ำเนี่ย จัดการอะไรไม่ได้เลยนะครับในท้องที่ดังนั้นน้ำทั้งสายเนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้าวันนี้อยากจะรู้ว่าจะต้องควรจะต้องทำแก้มลิงที่ไหนทำเขื่อนที่ไหนจัดการยังไงการมีส่วนร่วมประชาชนจะยังไงให้น้ำพอมีน้ำเพียงพอใช้ฝนตกน้ำไม่ท่วมขณะเดียวกันสิ่งแวดล้อมไม่พังทลาย ไม่ใช่เรื่องของประชาชน นะครับรัฐส่วนกลางเขาไปคิดกันเขาจะเอายังไงเดี๋ยวเขาจะมาบอกคุณเขาจะมายัดเยียดโครงการให้คุณนะครับดังนั้นเรื่องนี้ วันนี้มาพูดเรื่องกระจายอำนาจกันก็ต้องบอกว่ามันไม่อยู่ในอำนาจขอบเขตเขาไม่ให้ประชาชนจัดการน้ำกับที่ดินนะครับ หลายเรื่องอยู่ใน อำนาจของท้องถิ่นนะครับซึ่งถ้ามีท้องถิ่นที่ดีและมีความมุ่งมั่นที่จะรับใช้ประชาชนผมคิดว่าจัดการได้นะฮะส่วนเรื่องที่ทางท่านประธานกรรมาธิการให้ผมพูดถึงนะครับผมคิดว่า ไม่น่าจะมีใคร ไม่เห็นด้วยแล้วแหละเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 มันน่าจะเป็นฉันทามติของสังคมแล้วแต่เราต้องเข้าใจว่าพื้นฐานโดยหลักการของมันก็คือคนที่ทำรัฐประหารในปี 2557 นะครับต้องการที่จะสืบทอดอำนาจ เขาไม่สามารถรักษาความชอบธรรมอยู่ได้ถ้าไม่มีการเลือกตั้งเขาไม่สามารถรักษานะครับ ความสง่างามในเวทีระดับชาติได้ถ้าไม่มีการเลือกตั้งเพื่อที่จะทำให้เขา มีอำนาจต่อ หลังจากมีการเลือกตั้งแล้วเขาจำเป็นต้องมีกฎหมายที่ยืนยันว่าเขาจะมีอำนาจต่อประชาธิปไตยข้อแข็งของมันคืออะไร ผลลัพธ์ไม่แน่นอนแต่กฎเกณฑ์แน่นอน กฎกติกาบังคับใช้กับทุกคนอย่างเสมอภาค ใครจะลงแข่งก็ได้กติกาเดียวกันก็ได้แต่ผลลัพธ์ใครชนะไม่รู้ไปว่ากันแต่มันยืนยันความคงเส้นคงวาของกฎกติกาที่บังคับใช้กันเสมอภาค ไอ้ระบอบที่เราอยู่เนี่ยมันกลับตลปัตรนะครับ กฎกติกามันเบี้ยวไปเบี้ยวมาได้ แต่ผลลัพธ์แน่นอนว่าเขาจะต้องสืบทอดอำนาจ คุณนึกออกไหม ดังนั้นคุณจะเห็นไอ้กฎกติกาการบังคับใช้ไอ้เขาเรียกอะไรนะสินทรัพย์คงรูปอะไรใช่ไหม การคำนวณสูตรปาร์ตี้ลิสต์คุณเห็นอะไรคือเหลือเชื่อว่าคนทั้งประเทศรู้ว่ามีการโกงเลือกตั้งยกเว้นกรรมการการเลือกตั้ง7คนอ่ะ คุณนึกออกไหมคือมันเหลือเชื่อมากว่า คือมันเหลือเชื่อว่าเราปล่อยให้สังคมมันเดินมาถึงจุดนี้จุดที่อะไรก็ได้ขอให้ผลลัพธ์มัน คาดเดาได้ ซึ่งมันผิดกับหลักประชาธิปไตยหลักประชาธิปไตยมันบอกว่ากระบวนการเนี่ยกฎกติกาเนี่ยมันต้องแม่นยำคาดเดาได้ว่าทำแบบนี้ผลจะออกยังไงเพราะกฎหมายคือกฎหมายแต่ผลลัพธ์คาดเดาไม่ได้แต่ระบอบที่เราอยู่ มันคาดเดาผลลัพธ์ได้กฎกติกาเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนช่างหัวมันไม่ต้องมีระบบนิติรัฐนิติธรรมในประเทศนี้ ระบอบอย่างนี้คือระบอบที่กัดกินอนาคตของลูกหลานของเรา นะครับทำให้มันจบให้ในคนรุ่นเราฮะขอบคุณครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะคือเนื่องจากเวลาเราจำกัดนะคะจริงๆถ้า ใจจริงอ่ะอยากจะให้มีคำถามมากกว่านี้แต่เวลาจำกัดมากจริงๆขออนุญาตเป็นแบบนี้นะคะว่า เวทีวันนี้สิ่งที่ทุกท่านจะสัมผัสได้ก็คือ เขามาเพื่อฟังจริงๆนะคะแล้วก็ช่องทางการรับฟังมันไม่ได้สิ้นสุดที่วันนี้นะคะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวแปะเดี๋ยว staff จะ record หรือจะส่งไปที่เพจของสสอ๋องนะคะวันนี้ในฐานะคณะกรรมาธิการนะคะท่านสามารถส่งไปได้ตลอดนะคะแต่ทีเนี้ย ไหนๆเราก็มาสู่ช่วงท้ายที่จะต้องสรุปนะคะขออนุญาตเลยว่าเดี๋ยวเราปิดเวทีกันเลยนะคะตอนเช้าเนี่ยจริงๆมีเกมหนึ่งให้ทุกท่านเล่นแต่เวลาจำกัดก็คือว่าในนี้มีทั้งคนพิษณุโลกไม่ใช่พิษณุโลกมาอยู่พิษณุโลกมาเที่ยวพิษณุโลก ขอ3คำให้พิษณุโลกซิว่าในทัศนะของท่านน่ะท่านคิดถึงพิษณุโลกคิดถึงอะไร แล้วพอขอ3คำนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้ฝากอะไรสั้นๆ ถึงคนที่อยู่ในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นพลเมืองที่ active ในวันนี้นะคะ สภาเยาวชนที่เหมือนจะมารวมตัวตั้งกันด้านขวามือแล้วนะคะ มา networking กันนะคะ คือน่ารักมากนะ บอกเลยว่า ดิฉันชอบบรรยากาศแบบนี้มาก มีทุก generation มีทั้งคนต่างอำเภอ มีทั้งคนที่ไม่ใช่คนไทย เมื่อเช้ามีอาจารย์แอนดริสจากอินโดนีเซีย มีอาจารย์นัตสึจากญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือสังคมที่เราอยู่กันจริง ๆ เราเป็นตัวแทนของแต่ละภาคส่วนในสังคมจริง ๆ นะคะ ก็สุดท้ายนะคะ ขอ3คำให้พิษณุโลก แล้วฝากสั้นๆถึงทุกคนนะคะที่เป็น Active Citizen ในที่นี้ สั้นๆ ท่านละประมาณสัก 30 วิถึง 1 นาทีละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียงตามลำดับอะไรดีคะ ถ้าเรียงตามลำดับตำนานนะคะ พี่ชำนาญต้องรับไมค์เลยค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
คำถามคือขอสามคำใช่ไหมหรือว่าตอบนิดเดียว
ขอ3คำเหมือนที่วัยรุ่นชอบเล่นนะคะ เหมือนที่อาจารย์นัสซือบอกว่าเวลานึกถึงพิษณุโลกหรืออะไรอย่างเงี้ย ขอ3คำให้คำว่าอะไรบ้าง หรือว่าเหมือนงานวันนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อเอา ผมคนชอบตรงพอดีบอกขอให้กล่าวอะไรสักอย่างผมก็เดินเข้าไปผมก็ กล่าวอะไรสักอย่างอะไร เวลาก็เชิญไม่ละผมหยอกเล่น พิษณุโลกสำหรับผมอาจจะ คงเดาผิดว่าผมจะนึกถึงอะไร แล้วผมชอบมาตลอดเลยนะฮะก็คือ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา <laughs> ชอบมากนะมาพิษณุโลกต้องไปนะครับแต่งวดนี้ยังไม่ได้ไปเลยเนี่ยนะครับ
ก็ <coughs> อยู่พิษณุโลกมา10 กว่าปีเนาะก็ถ้าขอสามคำเนี่ยก็นึกถึงคำว่า ภาคเหนือล่าง ภาคเหนือล่างหมายความว่าเราเป็นศูนย์กลางเนาะ ของภูมิภาคภาคเหนือตอนล่าง9จังหวัด ซึ่ง เรา น่าจะมีบทบาทในเชิงของการพัฒนาหรือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการพัฒนา ที่ ควรจะเป็นแบบอย่างของจังหวัดอื่นๆที่ อยู่ในภาคเหนือตอนล่างด้วยกัน นะครับแม้ว่าเราจะไม่เมืองศูนย์เขาเรียกว่าเป็นเมือง ศูนย์กลางทางการค้าเหมือนนครสวรรค์แต่พิษณุโลกก็เป็น ศูนย์กลางของเมืองราชการ ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น เมืองที่ มีประวัติศาสตร์ยาวนานเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิษณุโลกในฐานะเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือตอนล่างก็ ควรจะต้องเป็น มีบทบาทนำเป็นเมืองที่สามารถที่จะเป็นตัวอย่าง เป็น แกนหลักของการพัฒนาภูมิภาคภาคเหนือตอนล่างได้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่หนุ่มคะ ขออนุญาตพี่ชำนาญแพสไมค์มาด้านนี้ค่ะ แล้วอีกคำถามหนึ่งเสื้อพี่นี่ตอนแรกเป็นสีขาวมาเหลืองเพราะน้ำพิษณุโลกหรือว่าเหลืองอยู่แล้วคะ
ก็ ขออนุญาตไม่ตอบคำถามแล้วกัน <laughs> นึกไม่ออก
เอ็น ดูความทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะส่งไมค์มาด้านนี้ค่ะดิฉันแอบเรียงตามลำดับตำนานไงคะเลยต้องมาทางขวาค่ะพี่สุขุมค่ะขอ3คำค่ะ
ขออนุญาตทางคุณธนาธรนะครับ ก็น้องอ๋องด้วยสสนะครับ อาจารย์ชำนาญและก็อาจารย์ หนุ่มนะครับปกติท่านไปทานก๋วยเตี๋ยวที่บ้านของหลายครั้งนะครับ ก็ในฐานะคนพิโลกนะครับ อยากจะฝาก สัก3คำก็คือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผมเอาเรื่องความเหลื่อมล้ำเนาะนะครับ เพราะว่าผมเป็นลูกคนจนนะครับ ความเหลื่อมล้ำอันดับแรกก็คือความเหลื่อมล้ำทางการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ คนพิโลกมีแม่น้ำไหลผ่าน คนพิโลกใช้น้ำประปาหน่วยละ18 บาท นะครับ ผมเอาสั้นๆเนาะนะครับ ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับ คนพิโลกหลายคนไม่ได้เรียนมหาลัยนเรศวร นะครับ เพราะเป็นลูกคนจน นะครับ เพราะเป็นลูกคนจนไม่ได้เรียนมหาลัยนเรศวร ด้วยความเคารพครับอาจารย์ นะครับ ความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับ การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมนะครับ พอดีภรรยา ผมเป็นนักกฎหมายนะครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างที่ช่วยๆกัน ผมนี่ช่วยชาวบ้านมาตั้งแต่ ทำงานที่ธกส.แล้วนะครับ ผมทำผ่านงานมาหลายที่รู้ว่าความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ยเป็นความเหลื่อมล้ำที่ ฝังลึก มานานมากนะครับ ทำไมลูกตาสีตาสาอย่างพวกเรา โรงเรียนอยู่ในพื้นที่เราเนี่ย เราไม่สามารถเข้าที่จะไปเรียนได้นะครับ ทำไมต้อง เหมือนปัจจุบันเนี่ยจ่ายเงิน300 ล้านก็ไม่ต้องถูกฟ้อง ยังถามแฟนเลยนะคุณอยู่สำนักงานอัยการเนี่ยคุณคิดยังไง ความเหลื่อมล้ำ นะครับ การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม นี่คือเรื่องใหญ่ของประเทศเลยนะครับ เรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม ขับรถไปครับ ถ้ารู้จักกันจราจรเห็นหน้าเราก็ตะเบะ ถ้าชาวบ้านธรรมดาขอใบขับขี่เขียนใบสั่งเลย เดินรอบรถ หาข้อหาให้จนได้ จริงไหมครับ ไปเก็บผักหวานกำเดียวเนี่ย ตำรวจจับมาส่งฟ้อง ถามแฟนผมได้ไม่เชื่อ เพราะว่าเราไปช่วยมาหลายคน แค่ไปยิงนกตกปลาในพื้นที่ที่มันคาบเกี่ยวระหว่างส่วนงานอนุรักษ์หรือว่ามันเป็นอะไรระหว่างแม่น้ำลำคลอง ก็ยังถูกจับอะ แล้วคุณเข้าไปบุกรุกที่เป็น20-30 ไร่ เป็นตั้ง700-800 ไร่พันกว่าไร่ทำไมคุณไม่ถูกจับ เนี่ยคือมันคือความเหลื่อมล้ำ3คำที่ผมอยากจะฝาก
โอเค
ทางท่านสสขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสสอองคะ3คำค่ะ
ครับผม3คำนะครับ ใหญ่แต่เล็กครับผม คือพิโลกเป็นเมืองใหญ่ครับแต่เขาบอกคนนะเล็กคนเล็กก็คือคนพิโลกไม่เคยตื่นตัวขึ้นมาทำอะไรแบบเพื่อการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนาะผมว่ามันเปลี่ยนในรุ่นเราได้ไหมครับ ได้นะก็อยากให้เราแบบตื่นตัวขึ้นมาทำอะไรด้วยกันเพราะว่าผมเองก็ไม่คิดจะอยู่กับพิโลกเลยนะออกไปนานมากเลยครับแต่ว่าพอมันมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงก็เลยกลับบ้านมาเพื่อจะสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะครับแล้วผมว่าทุกคนเนี่ยในที่นี้สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงร่วมกันได้นะครับ
โอเคค่ะ สั้นๆ เท่ๆนะคะ ใหญ่แต่เล็ก คุณธนาธรคะขอ3คำพิษณุโลกค่ะ
นเรศวร ไม่ใช่ค่ายทหารนะครับ มหาลัยนะครับคืออย่างนี้ครับ ผมคิดว่ามันเป็นความหวังจริงๆเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ช้าก็เร็วการปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะเกิดขึ้น ตอนที่ผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอนาคตใหม่ ก่อนการเลือกตั้ง ผมต้องออกไปดีเบตนะครับผมดีเบตแทบตายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยจากพรรคพลังประชาธิปัตย์จากภูมิใจไทยมีอยู่พรรคเดียวไม่ส่งแคนดิเดตนายกมาดีเบตกับผมนะครับผมออกจากสภาแล้วยังไม่ได้ดีเบตกับเขาเลยนะฮะ แต่ว่านี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็น ผมอยากเห็นมน.จัดดีเบตดิ นายกอบจ.ของพิษณุโลกจัดดีเบตดิ แล้วเชิญประชาชนมาให้เต็มเลย แล้วมาฟังแคนดิเดตนายกอบจ.ของพิษณุโลกกันว่าพันเท่าไหร่นะ 1,400 ล้านของเท่าไหร่ 1,200 เหรอพันเท่าไหร่ไม่แน่ใจ 1,200 ล้านงบประมาณของอบจ.พิษณุโลกคุณจะไปใช้ทำอะไรคุณบอกประชาชนดิ ใครแพ้ใครไม่ใครชนะไม่สำคัญแต่ถ้าคุณเอาแคนดิเดตอบจ.มานั่งดีเบตกันได้เขาจะดีเบตว่าเขาจะใช้ 1,200 ล้าน4 ปี 4,800 ล้านเขาจะใช้อะไรบ้างและเมื่อเขาพูดกับสังคมคำพูดจะเป็นนายเขาจะเกิดสัญญาประชาคมขึ้นระหว่างแคนดิเดตนายก กับประชาชน และใครชนะก็ตามคุณอัดวิดีโอให้ดีๆนะเขาชนะปุ๊บนะเดินไปถามเขาเฮ้ยคุณสัญญาไว้จะทำสนามกีฬาให้ดีขึ้นเฮ้ยคุณสัญญาว่าจะทำประปาให้ดีขึ้นคุณทำหรือยัง นี่คือสิ่งที่หมออ๋องพูด นี่คือการทวงสัญญาประชาคมและผมอยากเห็นมน.เป็นแชมเปี้ยนในการจัดการดีเบต วิสัยทัศน์ของผู้สมัครนายกอบจ.และผู้สมัครนายกอบต.นายก เทศมนตรี ในเมืองพิษณุโลกเพื่อให้มันเกิดการตื่นตัว เพื่อให้ประชาชนได้มีพื้นที่ในการส่งเสียง ถามก็เลย ถ้าคุณเป็น นายก คุณจะทำให้น้ำประปาดีขึ้นทำให้เสื้อไม่เหลืองได้ยังไง คือมันต้องถามมาเพราะอะไรเพราะคนข้างๆเมื่อเช้าผมไปนั่งดูพื้นที่ของเขามาคุณสุขุม มันมีวิธีระบบการประปาของบ้านคลองที่เขาลงทุนไปที่บ้านคลองลงทุนไปทั้งระบบเนี่ยผมเข้าใจว่าดูด้วยตาเปล่าไม่น่าจะเกิน15ล้านเท่าไหร่นะ9ล้านทั้งระบบ แล้วมันสามารถทำให้ประชาชนในตำบลเขา ไม่มีน้ำแดงได้อะ มีน้ำพอยังพอใช้ได้อะมันเป็นการลงทุนแค่9 ล้านตกลงคุณรู้วิธีแก้ปัญหาน้ำประปาเปล่าก่อนที่คุณจะมาลงสมัคร คุณรู้วิธีแก้ปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องนี้คุณจะแก้ปัญหายังไง ถามเขาเปิดเวทีให้คนถามเขาและเป็นหน้าที่ของสถาบันการศึกษาที่จะต้องเป็นคนที่ จัด พื้นที่ในการเรียนรู้ให้กับ ประชาชน ดังนั้นนเรศวรฝากมน.นะครับในการสร้างการตื่นตัวในการสร้างให้ประชาชนเข้าใจความเป็นสิทธิพลเมืองของพวกเขาในการสร้างการเมืองที่ดีการเมืองที่ตั้งอยู่บนสัญญาประชาคมไม่ใช่การเมืองที่ตั้งอยู่บน ผลประโยชน์และเงินทองนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ดิฉันจะสรุปแบบสั้นที่สุดนะคะ ก็คือความเหลื่อมล้ำใครจำได้บ้างคะ ภาคเหนือล่าง ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ใหญ่แต่เล็ก นเรศวรคำสุดท้ายนะคะ ไหนๆถือไมค์กระจายอำนาจแล้วเราจะเจริญไปด้วยกันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านค่ะ โอเค สุดท้ายนะคะ ขอให้มีรูปเป็นที่ระลึกนะคะ น้องตากล้องเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะหันหน้ามาด้านนี้ด้วยกันค่ะแล้วถ่ายรูปร่วมกันนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ อยู่กับที่ของท่านได้เลย คิดว่าเห็นแน่นอนนะคะ ดิฉันขออนุญาตนับนะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ยิ้มเซชีสนะคะ อันนี้เป็นท่าแบบทางการก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเป็นท่าแบบอิสระนะคะ ยกพร้อมนะคะ 1 2 3 ขออีกรูปหนึ่งทำท่าอะไรดีคะสสมีท่าไหมคะ เฮเลยนะคะ 1 2 3 เฮ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามานะครับเป็นเวลาที่ผมมีความสุขมากและทุกคนคงได้ เรียนรู้แล้วก็แสดง ความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เนาะเดี๋ยว ก็ขอปิดเลยแล้วกันนะครับปิดแบบง่ายๆนะครับไม่มีพิธีรีตองอะไรกันนะครับขอทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยสนุกสนานนะครับแล้วก็มีอะไรผมรับใช้ติดต่อได้เลยนะครับ